สวัสดีค่ะ พบกับเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้เรามาดูแปลงหญ้านะคะ ดูแปลงหญ้าให้น้องๆช้างนะคะ ไม่รู้เจ้าของเขาจะ เรียกเท่าไหร่นะคะ แต่เรามาดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้นหญ้าสวยๆงามๆค่ะ สวยงามค่ะ อืม โอ้โห หญ้าอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะคะ หลายแปลงเลยนะคะ หลายแปลงเลย เดี๋ยวต้องตกลงราคากันก่อนนะคะ อ่า พอจะเอาไหม แต่คุณแม่อยากได้ค่ะ โอ้ เขียวชอุ่มเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า เราก็จะได้พันธุ์หญ้าไปปลูกต่อเนาะ เนี่ยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของ เจ้าของเขา ด้วยกันนะคะ ว่าแกจะเรียกเท่าไหร่นะคะ เป็นรายได้จากขายออนไลน์แหละค่ะ เอามาแบ่งซื้อให้ เอามาแบ่งซื้อแปลงหญ้าให้น้องๆเด็กๆของเรานะคะ ได้กินกันนะคะ หญ้าขาดแคลน เพิ่งมาเจอนะคะ นี่ว่าแปลงหญ้าตรงนี้ โอ้โห มีเยอะเลย เยอะเลยนะคะนี่ เยอะเลยสวยงามค่ะ พอดีอ่ะ น่าจะโดนน้ำฝนได้ประมาณสองรอบ <coughs> แต่ก็สวยงามเลยนะคะ สวยงามมากๆจ้า สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะนี่ สุดลูกหูลูกตาเลย ไม่รู้ว่าจะเรียกเท่าไหร่นะคะอันนี้ต้องไปตกตกลงราคากันอีกทีนะคะ อ่าวันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีนะคะ ตื่นมาเช้านี้ อ่ากับบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ สดชื่นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า โอ้ ถ้าได้หมดนี่ก็คงจะดีเนาะ เด็กๆของเราจะได้ทานแบบ ยาวๆเลยนะคะนี่ เก็บไว้กิน ยาวๆกันเลยนะคะ โอ้ แต่แต่ทางนี้ยังยังต้นยังไม่สูงนะคะ ทางนี้ฝั่งนี้ยังไม่สูงนะคะ แต่ฝั่งนู้นพอตัดแล้ว พอตัดแล้ว แต่ฝั่งนี้ยัง ต้นยังเตี้ยอยู่นะคะ น่าจะเป็นรอยตัดได้สักประมาณสองเดือนมั้งคะนี่ กำลังขึ้นใหม่นะคะ ตรงนี้ แต่ฝั่งนู้นอะ ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย อาหารของน้องๆต้องมาก่อนนะคะ อาหารน้องๆต้องมาก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปตกลงกับเจ้าของเจ้าของแปลงหญ้านะคะว่าจะเรียกเท่าไหร่เดี๋ยวคุณแม่จะ ลงคลิปให้ชมด้วยนะคะ โอเคค่ะตามมาเลยค่ะ อ่ะพายายเข้ามาดูแล้วนะคะเจ้าของที่เจ้าของสวนแปลงหญ้าอ่าสวัสดีค่ะคุณยายเท่าไหร่คะเอาเท่าไหร่คะ
สามพันห้า
สามพันห้านะคะยายบอกสามพันห้านะคะซื้อล็อกล็อกหนึ่งนะคะตรงนี้ล็อกหนึ่งเนาะ
อืม
สามพันห้านะคะ จะถูกหรือแพงก็ต้องเอาไว้ก่อนค่ะเพื่ออาหารของน้องๆของเรานะคะ
ไอ้ไอ้บ่ายบทเพิ่นมองวิ่งเต้โอ้ยำไอ้เท่าไหร่เนาะ
ล็อกนี้นะคะสามพันห้าอ่านี้เรามา
ไอ้ปะมาก็เพื่อเกี่ยวโตแท้
ซื้อต่อรองกับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะนี่พาเจ้าของแปลงหญ้ามาเดินดูเดินชมแปลงหญ้านะคะว่าถึงตรงไหนตรงไหนนะคะนี่ตรงนี้นะคะสามพันห้าตกลงค่ะคุณแม่ตกลงเอานะคะเพื่อเด็กๆของเราจะได้กินอ่าหญ้าสดๆกรอบๆนะคะนี่ สามพันห้า
เสมอก็อาทิตย์ก็แล้วแกละมึงจะมาดอก
เอออืม สามพันห้านะคะตรงนี้สามพันห้านะคะ อ่ะ ตกลงกันได้แล้วก็เออ เพื่อเด็กๆของเรานะคะ เอาค่ะตกลงเอานะคะคุณแม่ตกลงแล้วตกลงแล้วสามพันห้าจ้า เพื่อเด็กๆของเรานะคะ
มาแต่อยู่ไปนี่นะ เดี๋ยว มาสมุด
อาหารเข้ามาก่อนนะคะสำคัญนะคะ สามพันห้าตรงนี้นะคะก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นะคะ สามพันห้าห้องห้องห้องกระโดดทุ่งหัวใดห้องกระโดดกี่ละ ห่อเทงหูดีน้อยนะ อ๋อ นี่นะคะตกลงนะคะคุณแม่เอานะคะ ต่อไปก็ จะทำการตัดเลยนะคะตัดไปให้เด็กๆของเรานะคะ อ่าเด็กๆของเราคงรอแล้วเนาะ ดีใจนะคะคุณแม่หาอาหาร ให้เขาได้กินนะคะ เขากินอิ่มอิ่มท้องเราคนเลี้ยงเราก็ดีใจนะคะ เครียดเครียดอยู่สองสามวันว่าเราจะไปหาหญ้าตรงไหนแปลงหญ้าตรงไหนให้เขากินนะคะอันนี้เป็น ต้นหญ้าสำหรับช้างกินนะคะวัวควายก็กินได้ค่ะ วัวควายก็กินได้นะคะ แต่นี่เหมาะกับน้องๆเราพอดีเลยนะคะ ขอบคุณคุณลุงใจดีนะคะ ที่พาเดินมาชมสวนอ่าแปลงหญ้าแล้วก็ตกลงราคา แกก็ให้ตกลงราคากับเจ้าของเองเลยนะคะ ไม่มีค่าในนงในหน้าอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่ามาตกลงกันเองเลยนะคะ อ่าต่อไปคุณแม่ก็จะทำการตัดนะคะ ตัดแล้วก็จะเอาไปป้อนให้เด็กๆอ่า เดี๋ยวเราก็ ตัดเสร็จก็ไปเจอกันที่หลักช้างนะคะ โอเคนะคะอ่าคุณแม่ขออนุญาตตัดหญ้าก่อนนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาถึงหลัก น้องๆช้างแล้วนะคะ มาถึงแล้วอ่ะพ่อควานเอาลงแล้วนะคะ สามพันห้าร้อย คะแนนนี่ นี่คือเป็นอาหารของวันนี้และคืนนี้นะคะ ของน้องช้างเราจะได้กินนะคะ เมื่อกี้พูนกระบะเลยนะคะ เต็มเต็มกระบะมาเลย พ่อควานเอาลงก่อนนะคะ อ่ะตรงนี้ก็จะได้กินนี่นะคะ พี่บ่อทองนะคะ แม่บ่อเงินจ้า อันนี้ก็จะเป็นคุณยายวรรณานะคะ คุณยายวรรณา ป้าเลอะอยู่อันทางที่นี่บิ อันนี้ไอ้นี่ อ่ะตรงนี้ก็จะให้น้องอ้อมด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้สีเชือกนะคะ รูดดินรูด ให้น้องอ้อมด้วยนะคะ ตรงนี้สีเชือกจ้ะ กว่าพ่อควานจะมาก็เราก็แบ่งให้น้องกินด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านของน้องพ่อควานน้องอยู่ไกลนะคะ อร่อยใช่ไหมล่ะน้องอ้อมสดๆใหม่ๆจ้ะสดๆใหม่ๆจากสวนนะจ๊ะ อืมคำใหญ่คำโตนะอ้าว กินแต่ปลาย กินแต่ยอด วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้ อึมครึมค่ะ ไม่มีแดดนะคะ ยังไม่เห็นแดดเลยตอนนี้น่าจะ แปดโมงกว่าแล้วนะคะแปดโมงยี่สิบห้านาทีจ้า ใช่ไหมแปดโมงไหม โอ้เก้าโมงแล้วไม่ใช่ เก้าโมง เก้าโมงนะคะเก้าโมงขอโทษนะคะพูดผิดเก้าโมงยี่สิบหกนาทีนะคะ เมื่อคืนฝนตกปลอยๆนะคะนี่ฝนตกปลอยๆ ของคุณยายวรรณา เออกินให้หมดนะยายนะซื้อเข้ามานะ คุณยายเก็บกินให้หมดนะคะ เป็นหญ้าสดๆใหม่ๆเลยจ้าหญ้าสดๆใหม่ๆจากสวนนะคะคุณยาย อืม หญ้าสดๆใหม่ๆจากสวนจ้า ขนาดกินยังโยกนะคะคุณยายของเรา อารมณ์ดีจริงๆนะคะ อ่ะ ไหนคุณแม่ คุณแม่ว่าไงคุณแม่ ให้กินแบบจุกๆแน่นๆเลยนะคะ แน่นๆจุกๆไปเลย ทางนั้นก็จะเป็นพี่บ่อทองนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลโบของเรานะคะ ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆของเรานะคะช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายฝนจะตกหรือเปล่า ไม่ร้อนนะคะเก้าโมงกว่าแล้วอากาศไม่ร้อนนะคะอากาศกำลังพอดีเลยวันนี้นะคะ
ไม่เชื่อ
อ่ะคุณแม่จุกๆเลยคุณแม่ อ่าหญ้าสดๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสดๆสวยๆทั้งนั้นเลย อ่าเป็นฝีมือกับพ่อควานแม่ควานไปช่วยกันตัดนะคะ อ่า เรื่องอาหารของเขาต้องมาก่อนนะคะ เราไม่ได้กินไม่เป็นไรขอให้ช้างของเราได้กินอิ่มก่อนนะคะ ขอให้น้องๆเด็กๆของเราได้กินกันก่อนนะคะ เออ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 จะหอบไปไหนจะหอบไปไหน โอ้ยเนาะ ดูนะคะคุณแม่โลภมาก <laughs> โอ้โห
มาปุ๊บ
นี่นะคะ พี่ปอทองด้วยอ่ะ อิ่มหนำสำราญ อ่ะบ่ายๆค่อยมากินผลไม้กันเนาะ อ่าฝากแม่ๆพี่ๆนะคะ วันนี้ช่วง น่าจะมาเร็วนะคะ เพราะว่าอ่าค่ำๆกลัวฝนตกนะคะอ่าคุณแม่จะมาเร็วนิดนึงนะคะ วันนี้ ฝากแม่ๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนผลไม้ของเรานะคะ ผลไม้เพื่อน้องช้างของเรานะคะ จะได้มีบ้านอยู่นะคะ อ่าตอนนี้เห็นกรมอุตุก็ อ่าพายุลมมรสุมเข้านะคะ ถึงสิ้นเดือนนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะโดนตรงไหนตรงไหนส่วนไหน นะคะ อร่อยแหละดูออกนะแม่นะ สดๆนะคะ เป็นหญ้าสดๆเลยกรอบๆอร่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่า กลับไปทำกับข้าวอีก <laughs> มนุษย์แม่ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ